นานมาแล้ว ในหมู่บ้านมอญที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมา เกี่ยวกับผีเฝ้าโลง เรื่องมันเริ่มจากงานศพของหญิงชราคนหนึ่ง แกเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน แต่คืนก่อนวันเผา กลับเกิดเรื่องแปลกประหลาด เอ็งได้ยินเสียงอะไรไหมไอ้หนุ่ม ลุงบุญถามขึ้น ขณะนั่งเฝ้าโลง หันไปมองหน้าหลานชายที่นั่งหลับเกือบจะผล็อย เสียงอะไรครับลุง ผมไม่ได้ยินอะไรเลย หนุ่มตอบงัวเงีย เสียงเหมือนคนลากอะไรหนักๆ ครืดครืดมาจากข้างนอกนะ ลุงบุญย้ำเสียงเครียด ทั้งสองคนเงี่ยหูฟัง แต่ก็ไม่ได้ยินอะไรอีก จนกระทั่งรุ่งเช้า เมื่อชาวบ้านมาช่วยกันยกโลงศพ ปรากฏว่า พื้นดินรอบๆโลง มีรอยขูดลากยาวไปถึงป่าช้าเก่าแก่ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว บ้างก็ว่า วิญญาณของหญิงชราหวงสมบัติ บ้างก็ว่ามีผีป่ามาวุ่นวาย แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ หลังจากคืนนั้น ใครที่ได้รับหน้าที่เฝ้าโลงศพ มักจะเจอเรื่องประหลาดต่างๆ นานา บางคนได้ยินเสียงกระซิบข้างหู บางคนเห็นเงาคนเดินวนเวียนรอบโลง และบางคนถึงกับเห็นร่างของผู้หญิงแก่ๆ ยืนจ้องมองอยู่หน้าโลงศพในความมืด มีอยู่คืนหนึ่ง นายทองมาได้รับหน้าที่เฝ้าโลง เขาเป็นคนแข็งกระด้าง ไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่พอตกดึก เขาก็เริ่มรู้สึกขนลุกขนพอง ใครวะ ออกมานะเว้ย นายทองมาตะโกนลั่น เมื่อเห็นเงาดำตะคุ่มคุ่มเคลื่อนไหวอยู่มุมห้อง เงาดำนั้นค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ แล้วเสียงกระซิบเย็นเยือกก็ดังขึ้นข้างหูเขา นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า นายทองมาถึงกับเข่าอ่อน ทรุดลงกับพื้น หมดสติไป พอชาวบ้านมาพบในตอนเช้า เขาก็กลายเป็นคนเสียสติ พูดจาไม่รู้เรื่อง เรื่องผีเฝ้าโลง กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมาในหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเฝ้าโลงศพคนเดียวอีกต่อไป และทุกครั้งที่มีงานศพ ชาวบ้านจะทำพิธีเซ่นไหว้ผีป่า ผีเจ้า เพื่อขอให้คุ้มครองรักษา และอย่าได้มารบกวนวิญญาณของผู้ตาย นี่คือเรื่องเล่าที่สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิด และการเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย